ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันกับทางด้านคุณวัชเรนทร์ จงยรรยงนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบล.โกเบกหรือคุณคิวนั่นเอง สวัสดีค่ะคุณคิว
สวัสดีครับวันนี้ <laughs> บวกแรงมากเลย
<laughs> เกิด เกิดอะไรขึ้น
นะครับก็ คือเรามองว่ารอบนี้
<laughs> ค่ะ
เป็นแรงซื้อของฟันโฟ
อ๋อฟันโฟ
จะเห็นว่าคือวันนี้ตอนช่วงเทรดนะครับจะเห็นว่า ช่วงเช้าเนี่ยมันบวกขึ้นไปใช่ไหมครับแล้วพอช่วงใกล้ๆ
ค่ะ
11 โมงประมาณ
อืม
11 โมงนิดๆนึงก็ย่อลงมานะครับพอย่อลงมาปุ๊บสบคแถลงตัวเลข
ค่ะ อ่า
พอผู้ติดเชื้อในประเทศไม่เยอะเนี่ยก็มีแรงซื้อกลับมาแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยตั้งแต่หลัง
ค่ะ
11 โมงครึ่ง ขึ้นมาบวกแรงมากเกือบไปทดส่อบไฮเดิมของรอบไฮเดิมของรอบนี้ที่อยู่ที่
อืม ใช
1513 ตอนนี้อยู่ที่
ค่ะ
15006 ก็ขึ้นมาแรงแล้วก็น่าจะเป็นเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติแล้วก็กองทุน
โอ้ อือหือ ค่ะพี่
ที่กลับเข้ามาซื้ออีกครั้งหนึ่งก็คือเขียวสดใสตั้งแต่วันแรกของปีตั้งแต่เมื่อวานเลย18
ค่ะ เนาะ
จุดแล้ววันนี้อีกเกือบ40 จุดนะครับ2
โห
วันนี้เกือบ50 จุดไปแล้ว
พรุ่งนี้ไปต่อไหมเนี่ย <laughs>
<laughs> ก็อย่างที่บอกก็อยากให้ไปพอแต่ว่าก็
ค่ะ
มันขึ้นมาแรงอ่ะ2 วันนะครับก็
อืม
ต้องมาลุ้นกันว่า จะไปต่อหรือเปล่าเพราะว่าฟันโฟเนี่ยค่อนข้าง
ค่ะ
เวลามันเข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างเข้ามาอย่างต่อเนื่องพอสมควร
ค่ะ
นะครับ
โอ้ โห เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้มองกรอบไว้ยังไงบ้างคะ
มองกรอบผมให้กรอบเดิมเป็นต้านเดิมก่อนแล้วกันนะครับก็ 1513ถ้าเกิดมันผ่านได้เนี่ยค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งก็อาจจะมีแรงทดสอบถึง530เลยแต่อาจจะไม่ใช่ภายในวันนะครับก็อาจจะขึ้นไปได้
ได้ค่ะ 1513 โอ้
นะครับส่วนแนวรับเนี่ย
ค่ะ โอ้
1,500 จุดยังแข็งแกร่ง
ทวนทวน อืม ยังแข็งแกร่งอยู่
เพราะว่า อย่างที่บอกว่ามันเหนือคาดเพราะว่าจริงๆแล้วเรามองว่าอาจจะพักสักแป๊บหนึ่งแต่ว่ากลับขึ้น
ค่ะ
แรง2 วันติด
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ เมื่อหุ้นบวกแบบนี้แล้วมีเราพอที่จะไปเล่นตัวไหนกับเขาได้บ้างไหมคะคุณคิว
จริงๆวันนี้เราแนะนำไปแต่ว่า จะบอกว่าคือวันนี้เราแนะนำ BGRIM กับ GPSC
อ้าว ไปแล้วบวกแล้วนี่
แต่ว่า GPSC เนี่ยมันขึ้นมาแรงมากเลย่
<laughs> ใช
เพราะว่าเหมือนวันนี้กลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ
GPSC ค่ะ
ขึ้นมา แรงเกือบแทบทุกตัวเลย
อืม ค่ะ
น่าจะเป็นธีมของคุณไบเดนด้วยเขาสนับสนุนพลังงานทดแทน
อ๋อ
แต่ตัวที่เด่นๆหลักๆเนี่ยจะมี EA กับ GPSC
ค่ะ
เนื่องจากว่าเขามีโรงงานแบตเตอรี่
อือฮึ
รถไฟฟ้ารถ EV นะครับธีมนี้จะเรียกว่าค่อนข้างมาพอสมควรแต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ขึ้นไม่แรงเท่าไหร่ก็จะเป็น
ค่ะ
B-GRIM
บีกริม
นะครับ ใช่
อ่าเราพอที่จะเข้าไปเล่นได้ไหมคะ
ก็ ถ้าย่อลงมาแถวแถวบริเวณ53 บาทเป็นแนวรับ
บีกริม 53บาท
ถ้าย่อลงมารับได้ไม่น่ากลัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนแนวต้านเนี่ยก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบ 59 บาทเลย
59 บาทค่ะ
นะครับ ใช่ถ้ามันเป็นรอบใหม่ของกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยมันพักมานานพอสมควร
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เพิ่งมาเล่นวันสองวันนี้เอง
ค่ะ
นะครับก็อาจจะเป็น กลุ่มหนุนตลาดกลุ่มใหม่ คือก่อนหน้านี้จะเห็นว่ามีอีออน
อืม ค่ะ
เดลต้าแล้วก็เบ
อ่า
มันทำให้ตลาดขึ้นมา แล้วพอกลุ่มนี้มันโดนขายเนี่ยเขาก็ไปสลับกลุ่มเล่นมาเป็นกลุ่มโรงไฟฟ้าจะเห็นว่า
ค่ะ อืม สลับ
EA กับ GPSC วันนี้เป็นตัวยันตลาดขึ้นไป
ค่ะ อืมโอ้โหมันก็ขึ้นไปแล้วอะเนาะแล้วมีตัวไหนที่จะเล็งๆไว้อีกไหม
ใช่ใช่เราคาดว่ากลุ่มเนี้ยกลุ่มที่เป็นโรงไฟฟ้าเนี่ยจะ ค่อนข้าง outperform
ค่ะ
น่าจะ perform โดดเด่นในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นกลุ่มต่อไปที่จะดันตลาดขึ้นไป
อือฮึโอเคก็ที่ชอบที่สุดก็เป็นบีกริมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวดูลาดกับกราฟให้นะครับสักครู่นึง
โอเค ได้ค่ะ
แนะนำเล่นกลุ่มโรงไฟฟ้าดีกว่ากราฟก็ยังซื้อได้นะครับ
กัฟ
แนวต้านถ้ามันเบรกถ้าเบรกบริเวณ 37.50 แนะนำ follow buy นะครับเนื่องจากว่าเป็นจุดเบรกอ่ะวันนี้ติดวันนี้มัน
30 ค่ะ
fall ลงมาที่ 37.5 ไปทดสอบแล้วก็กดลงมา พรุ่งนี้ก็ดูลุ้นอีกทีหนึ่งถ้าเปิดข้ามไปก็แนะนำ
ค่ะ
follow buy ไปเลย
ค่ะ
นะครับ
โอเค
ก็มีแนวทำกำไรอยู่บริเวณ 40 บาท
ขาย40 บาท
นะครับแนวรับอยู่ที่ สักครู่นะครับประมาณ
ค่ะ
35.5 นะครับ
35.5เหรอ
ครับ
โอเค อีกหนึ่งตัว
อีกตัวหนึ่งเหรอ แป๊บนึงนะ ผมดูโรงไฟฟ้า ผมแนะนำโรงไฟฟ้าหมดเลยดีกว่า เพราะว่าผมมองว่าโปรเนี่ยมันน่าจะกลับมาในกลุ่มนี้
ค่ะ
นะครับ
ขอตัวที่แบบว่า ยังไปต่อได้
มีอีกตัวหนึ่งน่าสนใจ แต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อยนะ มันจะไม่เหมือนแบบพวกกัฟบีกิมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมมองว่าลาดยังไม่ขึ้น
ราดเหรอ
ใช่
อืม
แต่ไซส์มันอาจจะเป็นกลางๆนิดนึง มันไม่เหมือนแบบพวกกัฟบีกิมที่มันไซส์ใหญ่
ค่ะ
นะครับ ก็แนะนำลาดอาจารย์
อืม ราด
มันจะมี EMA 200 อยู่ที่ 57.50
อือฮึ
มีเส้น EMA 200 อยู่ที่ 57.50 นะครับ
ค่ะ
ก็
57.50
มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบบริเวณนั้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนแนวรับเนี่ย คือตัวนี้downside มันค่อนข้างต่ำเนื่องจากว่ามันขึ้นมาน้อยนะครับ
ค่ะ
แนวรับก็อยู่บริเวณ 51.75 ไม่ควรหลุด
57.75ค่ะ
คือมองแล้วว่าไม่น่าหลุด เพราะว่าตรงเนี้ยเขา sideway มาพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ก็ลุ้นปรับตัวขึ้นทดสอบ
อืม
97.50 57.9 57.50 นะครับ
ค่ะ โอเคได้ไปขอคำแนะนำของ TFEX บ้างดีกว่า
ครับ
S50 H21
50 H21 ก็ภาพคล้ายๆเซตแต่ว่ายังไม่สูงเท่าเซตนะ
ค่ะ
มันจะมีต้านหลักๆอยู่ที่ 967 นะครับก็ลุ้นทดสอบถ้าพรุ่งนี้เซตไปทดสอบแนวต้านที่
ค่ะ
1513 นะครับตัวนี้ก็มีลุ้นทดสอบไฮเดิมเช่นกันที่บริเวณ
ค่ะ ค่ะ
964 นะครับ 964 จุด
964
แนวรับอยู่ที่ 940 จุด
ค่ะ
นะครับ
โอเค แล้วทองคำล่ะคะ
สักครู่นะครับ ทอง
ค่ะ
Gold Spot คือสินทรัพย์จริงๆแล้วเนี่ยหุ้นมันขึ้นทองไม่ควรขึ้นใช่ไหมแต่ว่าทองมันก็ขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
คือเม็ดเงิน
อืม
มันค่อนข้างล้นตลาดนะครับก็อาจจะหันเข้าไปในหลายสินทรัพย์
ค่ะ อืม
คือเรามองทุกครั้งทุกรอบเลยเราบอกว่าเฮ้ยถ้ามันต่ำกว่า 1,900 ไม่ควรเล่นแต่ครั้งนี้มันกลับมา
ค่ะ
1,946 แหละ นะครับก็มีโอกาสขึ้นมันเป็นเทรนขาขึ้นเหมือนมัน
ค่ะ
rebound ขึ้นมา
ค่ะ
มันรอบล่าสุดเนี่ยประมาณเดือน11นะครับประมาณเดือน11เนี่ยมันลงไปทดสอบ1,760 แล้วก็เด้งขึ้นมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับก็คือกลับมา
ค่ะ
1,950 แล้ว
อืม
นะครับแนวต้านแรกเนี่ยเราให้ไว้ที่ 1,965 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แนวรับอยู่ที่ 1,935
ค่ะ
ครับเป็นต้านแรกต้านถัดไปอยู่ที่ 1,920 จุด
1,920
เอ้ยขอโทษนะครับแนวรับแรกนะครับอยู่
เนอะ ค่ะ
1,935 แล้วก็ 1,920 จุดเป็นแนวรับ
ค่ะ โอเค
ครับ
ได้เลย หมดเวลาพอดีเลย ขอบคุณคุณคิวมากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวอัปเดตกันต่อสัปดาห์หน้า
ครับผมยินดีครับ ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับคำแนะนำจากทางด้านคุณคิวด้วยนะคะ
ครับ ครับ
จะมาพูดคุยกับเราทุกวันอังคารช่วงเย็นนั่นเองค่ะ ก็ติดตามกันได้นะ เอาล่ะ ช่วงนี้ก็ขอบคุณ